สวัสดีครับทุกท่าน cPriceSoul นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปดูวิธีการทำคลิป vlog ที่ผมใช้ ว่าผมมีขั้นตอนการทำคลิปยังไง มีเทคนิคอะไรบ้าง ตั้งแต่การคิดไอเดีย เขียนสคริปต์ ไปจนถึงการอัปโหลด เพื่อจะได้ช่วยเป็นไอเดียในการเริ่มทำคลิปลง YouTube ของทุกคนได้ไปในตัว และที่สำคัญคือวันนี้ผมจะใช้ไมค์ตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้รับมาจากทาง Fifine ในการทำคลิปนี้ด้วยครับ ถ้างั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เอ้ย เวลาเราไปแกะกล่องกันก่อนเลยครับ นี่มุกห้าบาทสิบบาทก็ยังเล่น ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Fifine มากๆนะครับที่ส่งไมค์ตัวนี้มาให้ผมได้ทดลองใช้ เพราะทุกคลิปที่ผ่านมาของผมผมใช้แค่ไมค์จาก iPhone ในการอัดเสียงเท่านั้น ทำให้ผมตื่นเต้นเป็นพิเศษที่จะได้ลองใช้ไมค์ที่ดูจริงจังมากขึ้น และไมค์ตัวนี้ก็คือ เอ เอ็ม แปด Ampligame หรือไมค์ตัวใหม่จากทาง Fifine นั่นเองครับ โดยในกล่องก็จะมีตัวฐานสำหรับติดไมค์ มีตัวไมค์ เอ เอ็ม แปด Ampligame มีสายเชื่อมต่อและคู่มือมาให้แบบนี้ครับ อย่างแรกผมก็ต้องขอชมก่อนเลยนะครับว่าตัวไมค์มันวัสดุดีมากๆ ตัวฐานก็หนักกำลังดี และที่ผมชอบที่สุดก็คือตัวโฟมซับเสียงที่ติดอยู่ด้านบนของไมค์ตัวนี้ครับ ผมขอบอกเลยว่ามันช่วยทำให้ไมค์ตัวนี้ดูพรีเมียมขึ้นมากๆ และมันไม่ได้มีมาแค่สวยครับ เพราะมันยังช่วยกันเสียงลมแล้วก็ลดเสียงก้องลงได้ดีมากๆ บวกกับไฟ อาร์ จี บี ตรงส่วนท้ายของไมค์ที่เราสามารถกดเปลี่ยนสีได้ผ่านการแตะเบาๆตรงปุ่มนี้ หรือถ้าอยากจะปิดก็สามารถทำได้ด้วยการกดค้างครับ ถัดไปจากปุ่มเปลี่ยนสีไฟ อาร์ จี บี ก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับความดังของไมโครโฟนและหูฟัง ส่วนอีกด้านก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม mute ไมค์ที่แค่แตะเบาๆ ก็สามารถกดเปิดปิดไมค์ได้อย่างทันใจเลย ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะมีมาให้ประมาณนี้เลยครับ นอกจากนี้ตัว เอ เอ็ม แปด Ampligame เองก็ยังเป็นไมค์แบบ Plug and Play หรือเสียบแล้วใช้งานได้เลย ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์อะไรเพิ่มเติม และรองรับการใช้งานในหลายอุปกรณ์ทั้ง พี ซี Mac โอ เอส หรือแม้กระทั่ง พี ห้า ก็สามารถใช้งานได้ครับ โดยจากการทดลองอัดเสียงดูแล้วนะครับ ผมก็ค้นพบว่าเสียงมันออกมาดีเลย มีความทุ้มแล้วก็ลดเสียงก้องลงได้อย่างชัดเจนมากๆ ซึ่งก็ตรงกับความเป็นไมค์ cardioid ของตัว เอ เอ็ม แปด Ampligame หรือไมค์ที่เน้นรับเสียงด้านหน้าและลดเสียงรบกวนรอบข้าง ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อในขั้นตอนของการทำคลิป vlog กันเลยครับ จะได้รู้ว่าเสียงของเจ้าไมค์ตัวนี้มันดีแค่ไหนตลอดคลิป เรามาดูกันที่ขั้นตอนแรกของการทำคลิปกันเลยครับ นั่นก็คือการเขียนสคริปต์ พอได้ไอเดียปุ๊บ ผมก็จะรีบเปิด Trello แล้วก็เขียนคอนเซปต์ของคลิปลงไปทันที แล้วช่วงหลังๆมานี้ผมจะเริ่มทำ storyboard เพิ่มด้วย เพื่อให้ลำดับเรื่องมันดูเลื่อนไหลแล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น โดยผมจะคิดว่าคลิปของผมเปรียบเสมือนกับหนังสือเล่มหนึ่งที่จะมีส่วนต้น ส่วนกลาง ส่วนปลาย และผมก็จะนำหลักการในการจัดเรียงเนื้อหาแบบนั้นมาเขียนลง Trello ต่อเลยครับ ว่าจะพูดถึงหัวข้ออะไรบ้าง ซึ่งหัวข้อในที่นี้ก็เปรียบเสมือนกับบทในหนังสือเลยครับ จากนั้นผมก็จะเอาคอนเซปต์ที่ร่างไว้เอาไปเข้า ChatGPT ให้มันช่วยคิดไอเดียแล้วก็draft สคริปต์เบื้องต้นให้ผม ซึ่ง ChatGPT เนี่ยคือเพื่อนคู่คิดในการทำคลิปของผมเลยครับ เพราะมันช่วยทำให้ผมคิดคำดีๆออกมาได้เยอะมาก และผมจะให้ความสำคัญกับสคริปต์มากเป็นพิเศษนะครับ เพราะมันเป็นเนื้อหาหลักที่ส่งต่อมาให้กับคนดูของผม ดังนั้นผมจะพยายามทำให้มั่นใจทุกครั้งว่าเนื้อหาที่ผมต้องการจะสื่อ คนดูจะได้รับประโยชน์และเข้าใจได้ง่ายครับ หลังจากเขียนสคริปต์เสร็จผมก็จะเริ่มอัดเสียงต่อเลยครับ และแน่นอนว่าก็ต้องอัดผ่านไมค์ fifine am8 Ampligame ที่ทำให้ได้เสียงที่เคลียร์แบบนี้ โดยผมอยากจะเปรียบเทียบเสียงจากการอัดด้วย iPhone แบบดั้งเดิมกับการอัดด้วยไมค์ เอ เอ็ม แปด Ampligame แบบนี้ครับ เสียงที่ได้จากไมค์ตัวใหญ่กับไมค์โทรศัพท์ก็จะต่างกันประมาณนี้เลยครับ โดยช่วงที่ผมอัดเสียงอยู่ก็จะเป็นช่วงที่ผมจะได้มาปรับสคริปต์ไปด้วยเลยในตัว เพราะสคริปต์ของผมอาจจะยังติดภาษาเขียนอยู่ การพูดจริงๆ ก็จะช่วยให้ผมปรับสคริปต์ให้ฟังดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น อีกเรื่องนึงที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการออกเสียงให้ชัด และการบริหารลมหายใจให้ดี เพราะถ้าลมในปอดของเราหมด เสียงของเราก็จะแผ่วลงไปแบบนี้ครับ แผ่วๆอยู่นะเนี่ย โดยโชคดีที่ว่าผมเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว ทำให้ผมได้ใช้เทคนิคการบริหารลมหายใจจากการร้องเพลง มาปรับใช้ให้เข้ากับการอัดเสียงได้ทำให้ผมไม่ต้องมาอัดเสียงซ้ำเยอะจนเกินไป เพราะความเสียงแผ่วของตัวเอง และยังทำให้คำพูดในคลิปฟังชัดถ้อยชัดคำมากขึ้นด้วยครับ อ้อแล้วอีกอย่างนึงก็คือผมจะพยายามย้อนฟังทุกครั้งด้วยว่าผมพูดเร็วเกินไปไหม ถ้าเร็วเกินไปผมก็จะได้อัดใหม่จนกว่าจะออกมาเป็นธรรมชาติที่สุดครับ พออัดเสียงเสร็จผมก็จะไปถ่ายฟุตที่ผมต้องการสำหรับการใช้ในการประกอบคลิปครับ และแน่นอนว่าอุปกรณ์อย่างขาตั้งกล้องก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ โดยผมจะเริ่มจากการดูสคริปต์อีกครั้ง แล้วคิดภาพในหัวตามว่าภาพแบบไหนที่น่าจะเข้ากับเนื้อหาในส่วนนั้น และผมจะพยายามถ่ายออกมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยในบางครั้งเนี่ยผมก็ต้องทำสิ่งเดิมซ้ำๆแต่แค่เปลี่ยนมุมกล้องไปเรื่อยๆ และอีกเทคนิคนึงเลยก็คือการถ่ายแบบใกล้กลางไกล ที่ผมเรียนรู้มาอีกทีจาก channel รุ่นพี่หลายๆคนอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของการจัดแสง เพราะแสงจะทำให้ภาพดูสวยขึ้น แม้จะใช้แค่กล้องมือถือถ่าย โดยแสงที่ดีที่สุดที่หาได้ง่ายๆและฟรี ก็คือแสงจากธรรมชาติครับ ถ้าบางทีแสงในห้องมันไม่สวยพอ ผมก็จะทำการเปิดหน้าต่าง เพื่อให้ภาพออกมาสวยขึ้น โดยที่เราแทบจะไม่ต้องไปซื้อไฟสตูดิโอแยกเลยครับ พอถ่ายเสร็จผมก็จะเอาทุกอย่างเข้าไปในโปรแกรมตัดต่อเลยครับ โดยผมใช้ capcut ในการตัดต่อเป็นหลัก ซึ่งผมขอบอกเลยนะครับว่าช่วงของการตัดต่อคือช่วงที่สนุกที่สุดเลยครับ เพราะผมจะได้มาใส่เอฟเฟกต์ใส่เพลง จัดวางองค์ประกอบนู่นนี่นั่น เพื่อทำให้คลิปของผมออกมา aesthetic ในแบบที่ผมอยากให้มันเป็น ซึ่งแนวทางในการตัดต่อคลิปทั้งหมดในช่องก็เกิดขึ้นจากการไปดูchannel ของยูทูบเบอร์หลายๆคนที่ผมชื่นชอบนั่นแหละครับ และผมก็นำจุดเด่นของแต่ละช่องมาปรับให้เข้ากับความเป็นตัวเองมากที่สุด จนได้ออกมาเป็นคลิปที่ทุกคนดูกันอยู่ในช่องนั่นเองครับ โดยผมมองว่าผมยังพัฒนา skill การตัดต่อของผมให้ดีได้มากกว่านี้อีกนะครับ ที่ผมจำเป็นต้องทำก็คือการทดลองทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็ตัดต่อกันไปเลยครับ โดยถ้าสังเกตเนี่ยผมจะมีการใส่กราฟิกเข้าไปในคลิปเพื่อช่วยอธิบายด้วย ซึ่งผมใช้ Canva ในการทำนะครับส่วนนี้ แล้วด้วยความที่ผมเป็นคนชอบการตัดต่อบวกกับความเป็น perfectionist อ่อนๆในเรื่องนี้ทำให้ในบางคลิปผมใช้เวลามากกว่า สิบ ชั่วโมงในการตัดต่อเลยครับ ก็คือตื่นเช้ามา หกโมง เปิดโปรแกรมตัดต่อ แล้วก็นั่งแปะอยู่ตรงเก้าอี้อย่างนั้นจนถึงเย็นหรือจนกว่าจะเสร็จเลยครับทำให้บางคนที่มองเข้ามาเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันหนักเกินไปหรือเปล่าจะจริงจังอะไรขนาดนั้นแค่เรียนทั้งสัปดาห์มาก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว นี่เสียวันหยุดไปหนึ่งวันเต็มๆเลยนะเนี่ยแต่ผมมองว่าผมมีความสุขที่ได้ทำนะครับในการมาส่งต่อคุณค่าดีๆให้กับคนดูของผม และยังเป็นการเพิ่มความ aesthetic ให้กับ feed YouTube ของทุกคนด้วยครับดังนั้นผมจึง enjoy กับการตัดต่อมากๆ พอตัดเสร็จผมก็จะมานั่งดูสัก สองถึงสาม รอบเพื่อเช็คให้แน่ใจว่าคลิปมันสมบูรณ์แล้วหรือยัง ถ้าได้แล้วผมก็จะไปทำปกคลิป อัปโหลดแล้วก็โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียต่อก็เป็นอันเสร็จครับ โดยทุกขั้นตอนในคลิปนี้อาจจะฟังดูเยอะก็จริง โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube เพราะการทำคลิปคลิปหนึ่งผมก็ยอมรับว่ามันต้องใช้ skill เยอะมาก ทั้งการเขียนสคริปต์ การถ่าย การตัดต่อ การออกแบบ แต่สิ่งสำคัญที่ผมได้เรียนรู้จากการเข้าเข้าออกออกวงการนี้ก็คือ มันมีพื้นที่ให้กับคนใหม่ๆเข้ามาเสมอ คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องตัดต่อเก่งอะไรหรือถ่ายอะไรสวยขนาดนั้น ขอแค่อัปโหลดคลิปแรกลงไป แล้วคุณจะรู้ว่ามันไม่สำคัญเลยว่าคุณทำคลิปออกมาได้ดีหรือแย่แค่ไหน แต่มันสำคัญที่ว่าคุณได้เริ่มทำแล้วต่างหาก เพราะพอเราเริ่มทำอะไรบางอย่าง โอกาสที่เราจะทำต่อและทำได้ดีขึ้น มันมีโอกาสสูงมาก ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเริ่มทำคลิป vlog ก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเลยครับ ถ่ายอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะส่งต่อไปให้กับคนดูทำ day one ของคุณให้เกิดขึ้นจริงครับ เพราะถ้าไม่เริ่มมันก็จะเป็นได้แค่ one day ต่อไป และนั่นก็คือทั้งหมดของ How I Film and Edit Vlog ในคลิปนี้ครับ ผมขอบอกเลยนะครับว่าการทำคลิปวิดีโอเนี่ยคือหนึ่งในสิ่งที่ผมชอบมากๆ เรียกได้ว่าถ้าผมไม่ได้เลือกเรียนคณะ Computer Science ผมก็คงจะไปเลือกเรียน Creative Media ต่อแล้วล่ะครับ แต่เอาเป็นว่าไหนๆก็มาทางนี้แล้ว ผมก็อยากจะเห็นช่องของตัวเองเติบโตต่อไปเรื่อยๆ แม้จะไม่ได้เรียนการทำสื่อมาโดยตรง แต่ระหว่างทางผมก็คิดว่าผมยังสามารถพัฒนาต่อไปได้อีกไกลอย่างแน่นอน ไงผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทั้งหมด หกพัน กว่าคนตอนนี้ด้วยนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนคอนเทนต์ในช่องเล็กๆของผมนี้ และผมก็ต้องขอบคุณทาง Fifine ที่ส่งไมค์ AM8 Ampligame มาให้ผมได้ทดลองใช้อีกครั้งด้วยครับ ส่วนใครที่สนใจไมค์ตัวนี้ก็สามารถกดไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านลิงก์ตรงใต้ description นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ต่อไปกับเพื่อนด้วยนะครับ อย่าลืมดื่มน้ำเยอะแล้วก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ